ครับสวัสดีครับท่านพ่อแม่พี่น้องครับท่านผู้ชมทั้งหลายครับ มื้อนี้ตัวผมทนงชัยธนุศักดิ์เดินทางมาฮอดวัดป่าภูจันหอม ซึ่งเป็นแดนนาครับมื้อนี้ วันที่ยี่สิบ มื้อนี้วันที่ยี่สิบ ยี่สิบแปดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกวันเสาร์ ครับตอนนี้เป็นตอนหน้าของวัดป่าภูจันหอมครับ พี่น้องครับ <coughs> เป็นด้านหน้าครับ เป็นแดนหนึ่งครับ วัดป่าภูจันหอมมันมีอยู่สองแดน อันนี้แดนหนึ่งครับ ตัวด้านหน้านะครับของวัดป่าภูจันหอม มีศาลปู่ย่า ครับ นี่ตอนหน้าครับ แล้วครับรูปพระอาจารย์ <coughs> พระเจ้าอาวาส แล้วก็ศาลา ศาลาหลังปัจจุบันของมือของเพิ่นครับศาลาใหญ่ ครับนี่ครับพี่น้องเบิ่งศาลาเพิ่นงามบ่ครับ มีพระพุทธรูปปาง มีสามปางนะครับ แล้วก็ แล้วก็ศาลหอปู่สำบายใจอยู่ด้านหน้าครับ ตัวนี้ด้านหน้าเก่าสถานที่ตั้งนะครับ ประตูเขา ของปู่สามองค์อยู่นี่นะครับด้านด้านปู่สามองค์ แล้วก็เทพารักษ์ ด้านเทพารักษ์ อันนี้เป็นด้านเทพารักษ์ งามบ่พี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งความงาม วัดป่าโพจันหอม ตำบลคำเลาะ อำเภอ ไชยวานจังหวัดอุดรธานี ตัวนี้เป็นหอปู่สำบายใจ ตั้งอยู่กึ่งกลางนะครับด้านหน้า หอปู่สำบายใจ หลวงพ่อสำบายใจก็แม่นเนาะครับแล้วก็องค์เทพารักษ์เต็มไปหมด งามนะครับ ครับ ผู้ใดอยากมาเที่ยวมาชมก็มาได้ครับ วัดป่าภูจันหอมเป็นดินแดนที่สวยงาม นะครับ มีทิวเขาหลังภูเขา เพิ่นสร้างได้งามเลยครับงามโก ของพระอาจารย์คมสัน ชื่อเพิ่นว่า <coughs> เพิ่นเป็นอาจารย์อยู่องค์เดียว ความสามารถของเพิ่นพิเศษ ในการสร้าง กุกโพเพิ่นปลูกไว้เรียงรายงามงามกุกโพ เพิ่นจัดระดับได้สวยงามนะป่าดอกไม้สวนดอกไม้ ครับ สถานที่ตั้ง ของศาลา ของเพิ่นก็งามนะครับ ป่าดอกไม้ดอกไม้เพิ่น เพิ่นเอิ้นว่าแดนหนึ่งนะครับ ศาลอันนี้ศาลปู่ย่านะครับเจ้าเก่า สมัยพู้นล่ะปู่สังกะสาย่าสังกะสีเพิ่นพู้นเนาะครับ ปู่ย่านะครับ ทางไปวังอนัน อนันตนาคนาคราช กราบขอพรปู่ย่าคือทางไป เจ้า ทางไปนะครับ ผมส่ายกล้องไปให้เบิ่งความงาม ตัวนี้ขึ้นเทิงหลังเขายอดเขา ยอดเขาสูง นะครับ ทิวทัศน์สูงนะครับ เด่นมากทิวตัวนี้ <coughs> เพิ่นสร้างได้ประมาณเจ็ดปีเดะครับบ่ได้สร้างหลวงสร้างหลายเดะ เพิ่นถือว่ามีความสามารถพิเศษเพิ่น ในการสร้างทิวเดี๋ยวไปทางพู้นเป็นภู เลาฟ้าเลาหลวงบ่ครับจมก้อมอยู่พู้น ฝั่งทางพู้น ครับคลิปนี้ก็ขอลาเนาะครับสวัสดีครับ